เดี๋ยวผมถ่ายให้ ถ้าจะเห็นปลาป่องต้องส่งยกสูงขึ้น
ต่อ
ครับ
ถ่ายให้ดูนะ
สี่อัน
อันนี้ส่งอะไรครับ
ธงชาติไทย
โอ้โห
นะตรงนี้จะ
มาก
ใช่
หัวคนอื่นก็ได้
อย่ายก
อันนี้ออกมาเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ต้องบอกเขาเลย
แสงเสริมด้านไม่ต้องไปยืน
คือลงไปค่อยๆค่อยๆลากขา
จริงๆเรายืนอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายสวยกว่า ตรงเนี้ยเรียงหน้าตรงเนี้ย
เนี่ยพี่ปีเตอร์ถ่ายลงมา เนี่ยพี่ปีเตอร์ถ่ายลงมาก็ได้ครับ
ไอ้กล้อง 360อ่ะ
นี่ไง
ใช่ไหมครับ
โอ้ใช่
เดี๋ยวก่อน
ชาติไทย
เนี่ยไม่ได้
เตรียมตัวเดี๋ยว
แม่ธงอยู่ไหน
ระวังรถมือระวังรถมือ
ไม่ต้องตะโกน
นี่สี่อัน
ไม่ตะโกนก็ไม่รู้เรื่องเลย
งั้นเดี๋ยวพี่นัทเก็บกล้องไว้ตรงนี้ก่อน
มือนะ
เผื่อจะได้
เนี่ยต้องถ่ายตรงกลางพี่นัทไปถ่ายเราริม
อ๋อนี่
แต่พี่นัทถ่ายต่อสวยอ่ะ
แล้วถ่ายได้สวยไหม
หรือว่าต่อมันออกพอดี
ไหนไหมแล้วพี่ต่อถ่ายกล้องเน็ตหรือเปล่า
เน็ต
ไม่ตอนแรกต่อถ่ายเน็ตก่อนใช่ไหม
แต่ไม่เห็นป่องแต่ไม่เห็นป่องไปด้านโน้นเลยไม่รู้ว่าต้องมาอย่างนี้
เฮ้ยเอามากี่อันน่ะ
อ้าว
ขอใหม่ได้
อันนี้สี่อัน
รูปรวม
อันนี้สี่อัน
เอามานี่อันหนึ่งอยู่ด้านซ้าย
เอาขยับมาคุณพ่อขยับมาเดี๋ยวจะได้ถ่าย
พ่ออันหนึ่ง
เขากำลังรออยู่ขยับมาได้นี่
แม่อันหนึ่ง อันนี้
พ่อเข้ามาได้นี่เข้ามาได้นี่เข้ามาได้นี่
โอเคอีกสองอัน
มา
เตรียมหงายหลังแอนนิดนึงนะแอนนิดนึงนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มานี่
เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ เดี๋ยวรอทุกคนลงไปก่อนแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่าย
เดี๋ยว
ยังไม่ครบทุกคน
คุณแม่ระวังโอเค
เพราะมันจงต้องเข้าไปอยู่หลัง
แม่เอาไอ้ 360ออกก่อนนะ
ด้านหลังเนี่ยครับ
นะ
ได้เดินดี
คุณแม่ถ่ายรูปก่อน
ๆคุณแม่เอาทีละอย่าง
เดี๋ยวก่อน
อ่า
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 ครับ
พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมทุกคนยัง
งานแอนนะเอาหน้ารับแสงให้เยอะๆ
คุณแม่เอาที่
พ่ออย่า
สุดนะ
ปีเตอร์ก่อน
ตะโกนอย่างนั้นสิ
หนึ่ง
ถูก
ไงอันนี้นึงนะหนึ่งสอง
เดี๋ยว
ได้มีรูปนึง
ผมเปิดหน้านิดนึงเดี๋ยวผมเปิดหน้า
เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้อ่ะ
ถ่ายเป็นซีรีส์เลย
โอ้โหหน้ามืดมากแต่ว่าโอเคอยู่นะนี่เราอยู่บนฟูจินะครับอ้าว
นั่นคือปล่องภูเขาไฟ
เราอยู่ที่ไหนกัน ฟูจิชั้นไหน
ชั้นสุดท้ายแล้ว
ยามา
สุดฟูจิยาม่า
ปากปล่องภูเขาไฟเดี๋ยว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 อันนี้อีกอันหนึ่ง
โอ้
โอ้เดี๋ยวปิวอะไรคืออะไร
โชว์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 
กลางต้องกลางช่วย
กลางกลางกลาง
ด้านไหน ด้านนี้
อันนี้ถือสี่มุมมุมล่างด้วย สี่มุมมุมล่างด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกลับหน้ากลับหลังอยู่
ข้างล่างด้วย ไม่กลับละไม่กลับละ
โอเค
โอเค
เย้
หนึ่งสองสามถ่ายรูปนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมเข้าไปด้วยนะแป๊บนึงนะ
มาเลย
เอากล้องนี้ถ่ายนะ
360ไหม
เอาก็กึ่งๆนะแต่ว่า
โอเค
นี่กองทัพไทยมาเยอะ ฟูจิแล้วเหรอ
นี่เรามาที่ฟูจิแล้วครับ
เย้
เย้
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โหไม่
ตอนนี้เที่ยงวันพอด
ได้ชั้นบนธรรมดานะนี่คือปาก
ี
ปากปล่องภูเขาไฟเลย
ภูเขาไฟนะ
เที่ยงวันวันที่
โอเค
5 สิงหา
โอเคไป
สุดยอดมากทุกคนสุดยอดมากครับ
เที่ยง ยอด ยอด
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ถึงแล้ว ฉลองอายุ70 ปี
อาต้นเท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่
มา
ฉลอง
เราต้องลงไปหก
รองศาสตราจารย์
เดี๋ยวเราต้องลงไป6 ชั่วโมง
โอเค ไปโอเค
ฉลองอินฟลูเอนซ่าเอ้ยอินฟลูเอนซ่า
เย้
ไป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 โอเค
ไป
คุณแม่คือ
เดี๋ยวไม้เท้าคุณแม่อยู่ในอันหนึ่ง
นี่ครับ
เดี๋ยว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 
แก้เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยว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 
นี่เสียบด้านหลัง
ปรับไม้เท้าให้ยาวขึ้นแล้วใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ปรับยัง ปรับไม้เท้าให้ยาวขึ้นแล้วใช่ไหม
ไม่นี่ไงเราก็
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายในแก้ก่อน
เอา